สวัสดีครับ ผมตั้มจาก Leafandfern นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จัก lemon นะครับ ที่ปลูกในกรุงเทพนะสายพันธุ์ Eureka นะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Leafandfern ด้วยนะครับทุกคน อันนี้เป็นสายพันธุ์ Eureka นะครับ ก็จะเห็นว่าลูกสุกมันจะมีสีเหลืองนะครับ อันนี้เราปลูกแบบต้นนี้ปลูกแบบออร์แกนิกเนาะก็ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ ในเรื่องเคมีภัณฑ์นะครับ ก็อาจจะมีตัวพวกแมลงบ้างเล็กน้อยนะครับ อันนี้คือดอกของเขานะครับ วิธีปลูกเนี่ยเดี๋ยวตั้มจะมาทำคลิปอีกทีเนาะว่า คือถ้าต้นเขามีอายุถึงเมื่อไหร่ครับ ตัวลำต้นลูกเขาดอกเขาจะไม่ร่วง และลูกเขาจะไม่หลุดนะครับ แต่ต้องมีอายุถึงก่อนนะครับ ไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะแยะนะครับ แล้วก็อันนี้เราปลูกในตะกร้าได้นะครับ ลูกอ่อนก็เมื่อกี้จะมีสีเขียวนะครับ เหลืองสวยนะทุกคน แล้วก็เป็นผลไม้นะครับที่มีประโยชน์นะครับ สามารถกินได้ทุกวันนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มมีกิ่งตอนจำหน่ายแล้วนะครับทุกคน